เปิดคลิปอึ้งค่ะ ผู้ประกวดดาวมหาลัยตอบคำถามช็อก คนมีรอยสักคือคนไม่มีการศึกษาค่ะ กำลังเป็นกระแสสังคมอย่างมากในขณะนี้เลยคุณผู้ชม นั่นก็คือเหตุการณ์การตอบคำถามประกวดดาวเดือนสุดมั่นแบบชนิดที่ว่าโลกนี้หมุนรอบตัวเราค่ะ คือทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็นไปตามปกติคุณผู้ชม จนกระทั่งค่ะพิธีกรในงานเนี่ยได้ถามผู้เข้าประกวดนะคะว่า หากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณจะจ้างคนที่มีรอยสักเต็มตัวหรือไม่เพราะเหตุใด ซึ่งคำตอบจากผู้เข้าประกวดตอบว่าไม่จ้างค่ะ เพราะว่าคนมีรอยสักไม่มีการศึกษา หลังจากตอบคำถามเสร็จ สาวเจ้าก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ประมาณว่าฉันเนี่ยมันสุดยอดจริงๆนะคะ เหมือนมั่นใจในคำตอบของตัวเองเป็นอย่างมาก แต่กระแสสังคมไม่ได้เป็นดั่งหวังค่ะ จากการตอบคำถามนี้เอง ได้จุดชนวนเสียงวิจารณ์จากสังคมเป็นอย่างมาก ทำเอาหลายคนเนี่ยรู้สึกไม่พอใจ มองว่ามันเป็นการเหมารวมคนที่มีรอยสัก บางคนถึงขั้นเทียบรายได้พร้อมกับเตือนเลยว่าให้ระวังคำพูด อย่าตัดสินคนแค่ภายนอก และมีทัศนคติเช่นนี้กับคนที่มีรอยสัก เราลองไปดูคลิปกันสักหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมว่าคลิปเต็มบรรยากาศเป็นยังไงค่ะ
หากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณจะจ้างบุคคลที่มีรอยสักเต็มตัวเข้าทำงานหรือไม่ เพราะเหตุใด
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะสำหรับหนูไม่ค่ะ เพราะว่าการที่แบบมีรอยสักเต็มตัวมันทำให้ไม่มีการศึกษา
เป็นยังไงบ้างคุณผู้ชม เอาจริงๆเนี่ยทางทีมงาน Peak Time เนี่ยก็อยากจะทราบเหมือนกันนะคะว่าถ้าท่านผู้ชมได้รับคำถามแบบนี้จะตอบแบบไหนนะคะ ขอแบบออกมาจากใจไม่เอาตอบแบบมีสื่อนะคะ